สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดู ที่ 11 ไร่ครับ ไร่ละ 80,000 บาท เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบ้านนี้ก็คือบ้านโคกล่าม ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านโคกล่าม ตำบลนาหนองทุ่มนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็คือสถาบันการ จัดการการเงินชุมชนของบ้านโคกล่าม ตำบลนาหนองทุ่ม ครับบ้านนี้ก็ใหญ่พอสมควร ถนนที่ผมขับมานี่ก็คือถนนทางหลวงชนบทเส้นบ้านหนองแวงนาแกนะครับ บ้านโคกล่ามจะอยู่ตรงกลาง จากหนองแวงก็มาโคกล่ามตรงนี้แหละครับ แล้วก็ไปที่บ้านนาแกนาหนองทุ่มออกแก้งคร้อ หรือขับที่ผมขับมาก็ออกแก้งคร้อก็คือ ขับไปทางบ้านหนองแวง ก็ได้ครับ ออกแก้งคร้อไปที่ท่ามะไฟหวานได้ ถนนวนกันได้หมด เรามาถึงตรงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี่เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับ เลี้ยวขวาเข้ามา ก็จะเป็นถนนคอนกรีต มีบ้านเรือนชาวบ้านตามรายทางอย่างนี้ครับ ก็จะมีแยกเลี้ยวขวาและตรงไป ให้เราขับตรงไปครับ ประมาณ 500 เมตรครับ ถึงแปลงที่ดินเลย ขับเข้ามา 200 เมตรครับ ก็มีบ้านชาวบ้านตามรายทางมา แล้วก็มีสามแยกเราก็เลี้ยวซ้ายครับ นะครับสามแยกเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้เลย ก็จะมีบ้านชาวบ้านตามรายทางมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ผมมาช่วงหน้าฝนครับ แต่ก็เข้าได้ครับ รถเก๋งเข้าได้ ก็มีบ้านชาวบ้านอย่างนี้เลย ตามรายทางมาเลย แต่ถ้ามาช่วงหน้าแล้งก็เข้าสบายครับ ถนนเส้นนี้ก็ตรงไปก็ ไปออกโรงเรียนบ้านโคกล่ามได้ครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ 100 เมตรครับ ก็ถึง ด้านหน้าแปลงที่ดินก็ติดถนน ทางสาธารณะนี่แหละครับ แล้วก็ อยู่ขวามือนะครับนี่ครับ ด้านหน้าแปลงที่ดิน ก็อยู่ตรงข้ามกับแท้ง น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ของชุมชนนี่แหละครับ ถังน้ำนี่แหละครับ ตรงข้ามส่วนฝั่งทางนี้ก็คือเป็น ที่ของโครงการ นะครับตามป้ายนี้ครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังโครงการหม่อนไหมเลี้ยงหม่อนไหม แปลงใหญ่ของ ภาครัฐบ้านโคกล่ามนี่แหละครับ ของพระเทพ นะครับ เป็นของหลวง นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นที่โฉนดนสสี่จ โฉนดคุดแดงของชาวบ้านนี่แหละครับ แปลงนี้ มีทั้งหมด 11 ไร่นะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นทางเข้าไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูครับ นี่ก็เป็น ทุ่งนา ทำนาด้านในก็จะเป็น ป่าอ้อยครับ สามารถ ซื้อแปลงนี้ก็ทำนาได้แล้วก็ทำอ้อยได้ นะครับนู่นลึกเข้าไปถึงที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆนั่นครับ อยู่ในต้นไม้นั้นก็มีครับ ในที่ดินแปลงนี้ควบคุมไปถึงป่าไม้นั่นเลยครับ11ไร่ ขอคนพร้อมจบเลยครับไร่ละ 80,000 บาทนะครับ ตรงเข้าไปตามนิ้วผมชี้นี่นะครับ ตรงเข้าไปนู่นครับถึงป่าไม้นั่นแล้วก็ตัด มาแถบป่ายูคาเนี่ยนะครับ เข้ามา นี่ครับ แล้วก็ได้ ทุ่งนาด้านหน้า แล้วก็ด้านหน้าก็จะหันหน้าไปทิศตะวันออกติดถนน สาธารณะ ตรงข้ามแปลงที่ดินก็เป็น สวนเลี้ยงหม่อนไหมของพระเทพ นะครับด้านหลังก็เป็นวิวภูเขานี่ครับอย่างนี้เลย นะครับถ้าเดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศมุมสูงเดี๋ยวผมแปะไว้ในวิดีโอก็ได้ครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันบินโดรนไม่ได้ เดี๋ยวผมเอาภาพถ่ายของ Google Map ลงให้ก็ได้ครับ แล้วก็ รูปโฉนด ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ 0942653530 ผมย้ำพิกัดให้อีกทีก็คือ บ้านโคกล่าม ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ติดถนนสาธารณะสวยๆนะครับ วิวภูเขา อันนี้วิวภูเขาสวยๆเลยครับเนี่ย เป็นวิวภูเขานะครับ อันนี้ภูเขานะครับเนี่ย ได้วิวภูเขาสวยๆเลย ติดถนน สาธารณะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จไร่ละ 80,000 บาท 11 ไร่ครับ พร้อมจบคือ 880,000 บาท ใครอยากได้รีบโทรมาครับ มาเร็วไปเร็ว ขอบคุณครับ